แนะนำห้าอันดับเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับช่อง NKR นะคะ ใครเนี่ยที่ชื่นชอบเกมแนวแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรามี ห้า เกมค่ะ มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันบนมือถือค่ะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ อันดับ ห้า Last Fortress Underground เป็นชุมชนที่มีผู้รอดชีวิตมากที่สุด ตอนนี้มันได้ถูกทำลายแล้ว ขยายที่หลบภัยของท่าน ติดต่อผ่านดาวเทียมเครื่องปั่นไฟควบคุมภารกิจ วางแผนที่หลบภัย เลือกในแบบที่ท่านชอบ บางครั้งเนี่ยก็ต้องออกจากที่หลบภัยเพื่อออกไปค้นหาทรัพยากรที่มีค่า สร้างค่ายเพื่อขนย้ายปรับปรุงฐานและจุดทรัพยากร แต่ก็ต้องคอยระวังซอมบี้เนี่ยที่จะเข้ามาโจมตีฐานของเรา อันดับ สี่ DEAD TRIGGER 2 จักรวาลของ DEAD TRIGGER ทู กำลังขยายชายแดนอย่างต่อเนื่อง การอัปเดตทุกครั้งเนี่ยจะมีเนื้อหาใหม่เพื่อให้ประสบการณ์การเล่นของคุณสนุกยิ่งขึ้น คว้าอาวุธทำลายผีดิบที่คุณชื่นชอบจากอาวุธ ห้าสิบ ชนิด พร้อมกับกระสุนปืนใหญ่ยิงเข้าที่ศีรษะ ตามมาด้วยฉากดำน้ำในแอคชั่นนะคะที่มีมากกว่า หกร้อย ฉาก รวมทั้งแคมเปญเดี่ยวภารกิจ Global และ Quest ด้านความสำเร็จที่สมบูรณ์ท้าทาย และได้รับสกุลเงินในเกมพิเศษอีกด้วยค่ะ อันดับ สาม ค่ะ Last Island of Survivor นะคะ เป็นเกมการแข่งขันเอาตัวรอดของผู้เล่นหลายคน เป้าหมายของเกมเนี่ยก็คือการตอบสนองการทำหน้าที่ของคุณ เอาชีวิตรอดในวันสุดท้ายของบนโลกที่รกร้างว่างเปล่า โดยใช้วัตถุดิบที่รวบรวมหรือแย่งชิงมา ผู้เล่นเนี่ยต้องจัดการกับความหิวและกระหาย และสุขภาพของตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะตายในเวลากลางวันค่ะ อันดับ สอง นะคะ Into the Dead ทู ค่ะ เกมเอาชีวิตรอดจากมหันตภัยซอมบี้ ผ่านบทเนื้อเรื่องทั้ง เจ็ด นะคะ ที่อัดแน่นด้วยแอคชั่นด่านที่มีถึง หกสิบ ด่าน และการท้าทายหลายร้อยอย่าง ปลดล็อกและอัปเกรดอาวุธระยะประชิดนะคะ ปืนระเบิดและอื่นๆอีกมากมาย ใช้ป้อมปืนทหารเนี่ยยิงโจมตีกำจัดฝูงซอมบี้จากบนพาหนะค่ะ แทงพวกมันเนี่ยเพื่อเอาชีวิตรอด หรือจะเสี่ยงไล่ตามพวกมันเนี่ยโดยวิ่งไล่เป็นเกมที่บู๊สุดดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ค่ะ The Walking Dead Survivor เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากซีรีส์การ์ตูน The Walking Dead จาก Skyboard Entertainment เกมเอาตัวรอดจากทั้งคนเป็นและคนตาย สำรวจโลกของ The Walking Dead และหาพรรคพวกตัวละครที่เป็นตัวละครหลักในเรื่องเนี่ย เช่นนีแกนและก็ลิกนะคะ และอีกมากมายหลายคนก็จะมาช่วยคุณเนี่ยในการเอาชีวิตรอดในเกมนี้ค่ะกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดเนี่ยก็ลองไปโหลดมาเล่นดู และขอฝากช่อง NKR ไว้ด้วยนะคะ ฝากกด sub กดไลค์และอย่าลืมเข้ามาดู stream มาพูดคุยกันใน stream ได้ทุกวันเลยนะคะ